สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลงไปในประวัติศาสตร์ podcast นะครับ กับผมหมอเอ้ว นายแพทย์ชัชพลเกษขจรธาดานะครับสำหรับเรื่องที่เราจะคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นตอนที่สองนะครับของซีรีส์ Knight Templar นะครับหรืออัศวินเทมพลาร์ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของตอนที่สองนะครับผมก็อยากจะขอเท้าความตอนที่แล้วนิดนึงนะครับเพื่อจะทวนความจำกันสักเล็กน้อย ในตอนที่หนึ่งนะครับเราคุยกันสั้นๆว่า Knight Templar เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ โดยผมเล่าให้ฟังว่าอัศวินเทมพลาร์เกิดขึ้นหลังจากที่สงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลง ความตั้งใจในตอนแรกของอัศวินเก้าคนที่ก่อตั้ง Knight Templar ขึ้นมาเนี่ยก็คือต้องการที่จะเป็นเหมือนกับผู้พิทักษ์ชาวคริสเตียนที่จะเดินทางไปจาริกแสวงบุญในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับในดินแดนตะวันออกกลาง เนื้อหาส่วนที่สองที่ผมพูดถึงก็จะเป็นเรื่องของความร่ำรวยของอัศวินเทมพลาร์โดยผมอธิบายให้ฟังว่า มันมีหลายปัจจัยด้วยกันที่ทำให้อัศวินคณะนี้นะครับ Knight Templar Order เนี่ย ร่ำรวยอย่างมหาศาล อันที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของเงินบริจาคที่ได้รับ เพราะว่า Knight Templar เนี่ยเป็นอัศวินที่ชาวยุโรปเนี่ยชื่นชมกันมาก อย่างที่สองนะครับก็คงเป็นเรื่องของการที่ Knight Templar เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นธนาคารระหว่างประเทศนะครับเป็น International Bank คือมีการรับฝากเงินนะครับรับฝากสมบัติ มีการออกเอกสารนะครับหรือออกตั๋วแลกเงินให้ และสามารถที่จะไปถอนในดินแดนต่างๆที่มีสาขาของ Knight Templar ได้ โดยที่ Knight Templar มีการเก็บดอกเบี้ยนะครับที่เรียกว่าเป็นเหมือนค่าความเสี่ยงเข้าไปด้วย และอย่างที่สามนะครับซึ่งเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญมากก็คือว่า Knight Templar เป็นนักล่า Relics นะครับหรือนักล่า เครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ซึ่งมีมูลค่ามหาศาล แล้วผมก็ทิ้งท้ายตอนแรกไว้ว่า ความร่ำรวยมหาศาลของ Knight Templar นี้จะเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งที่นำไปสู่การล่มสลาย ของ Knight Templar และสำหรับเนื้อหาใน episode ที่สองนี้นะครับเราจะมาคุยกันว่าอัศวินเทมพลาร์ที่มีประวัติยืนยาวในยุโรปกว่า สองร้อย ปี ล่มสลายลงอย่างรวดเร็วได้อย่างไร การล่มสลายของอัศวินเทมพลาร์นะครับจริงๆอาจจะเริ่มนับได้ตั้งแต่การรบที่เป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะครับเป็นสมรภูมิรบที่ปัจจุบันเรารู้จักกันในชื่อว่า Battle of Hattin สำหรับรายละเอียดของการรบครั้งนี้นะครับการรบที่ Hattin ผมคงจะไม่เล่าให้ฟังในตอนนี้นะครับแต่ตอนที่จะเล่าเกี่ยวกับสงครามครูเสดผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอีกที แต่ถ้าใครเคยได้ดูภาพยนตร์ Kingdom of Heaven นะครับที่ Orlando Bloom เล่นเป็นพระเอกนะครับอาจจะพอนึกออกแม้ว่าในภาพยนตร์จะไม่ได้มีฉากการรบนี้ให้เห็นนะครับแต่ก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของหนังนะครับเพราะแม้ว่าการรบครั้งนั้นพระเอกจะไม่ได้ไปรบเพราะมองว่าเป็นกลยุทธ์ที่ไม่ดีนะครับ และเรื่องราวก็เป็นอย่างที่พระเอกคิดเอาไว้ก็คือกองทัพของชาวคริสเตียนจะพ่ายแพ้กับกองทัพของมุสลิมที่นำโดยซาลาดินอย่างยับเยิน หลังจากการรบที่ครั้งนั้นนะครับประมาณสามเดือนกรุงเยรูซาเล็มที่ชาวคริสเตียนครอบครองอยู่ก็ถูกตีแตกนะครับแล้วก็ตกเป็นของชาวมุสลิมไป ทำให้อัศวินเทมพลาร์นะครับที่ตอนนั้นมีศูนย์บัญชาการอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มก็ต้องย้ายศูนย์บัญชาการย้ายไปที่เมืองอื่นก็คือไปที่เมืองที่มีชื่อว่าเมืองเอเคอร์นะครับ และเมืองเอเคอร์ก็ถือว่าเป็นที่มั่นสุดท้ายของชาวคริสเตียนในตะวันออกกลาง และถ้าใครได้ดูซีรีส์ที่ชื่อ Knightfall นะครับใน Netflix นะครับอาจจะพอนึกออกเพราะว่าฉากเปิดนะครับใน episode ที่หนึ่งเลยนะครับของซีซั่นแรก จะเป็นฉากที่เมืองเอเคอร์เนี่ยถูกกองทัพชาวมุสลิมตีแตกและเหล่า Knight Templar เนี่ยก็ขนสมบัติขึ้นเรือแล้วก็หนีเอาตัวรอดกันนะครับ และนั่นก็เป็นที่มั่นสุดท้ายที่ชาวคริสเตียนมีอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์หลังความพ่ายแพ้ครั้งนั้นนะครับอัศวินเทมพลาร์ก็ต้องย้ายศูนย์บัญชาการไปอีกสองครั้งนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ไปสิ้นสุดอยู่ที่เมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส ความพ่ายแพ้ของอัศวินเทมพลาร์นะครับและการที่ชาวคริสเตียนต้องเสียดินแดนต่างๆในดินแดนตะวันออกกลางคืนให้กับชาวมุสลิม ทำให้ชื่อเสียงของอัศวินเทมพลาร์เนี่ยดูด้อยลงไปมาก เพราะชาวยุโรปมองว่าอัศวินเหล่านี้เป็นนักรบของพระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วก็มีหน้าที่สำคัญก็คือคอยปกป้องดินแดนศักดิ์สิทธิ์ และที่แย่ไปกว่านั้นคือในเวลานั้นใครๆก็รู้ว่าไนท์เทมพลาร์เนี่ยร่ำรวยมาก แล้วก็เหมือนคนที่ร่ำรวยมากๆในทุกยุคสมัยนะครับก็คือจะโดนเพ่งเล็งเป็นพิเศษคนจำนวนไม่น้อยจึงเกิดคำถามขึ้นในใจว่า ไนท์เทมพลาร์ไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนัก แต่กลับรวยมหาศาล เหมือนกับว่าไม่ได้สนใจทำงานหลักแต่ไปสนใจกับงานสะสมเงินทองซะมากกว่า และเป็นรอยด่างเล็กๆนี้นะครับที่ทำให้ความยิ่งใหญ่และความน่าเชื่อถือของไนท์เทมพลาร์ดูด้อยลง แต่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการล่มสลายเท่านั้น คนที่จะมาทำให้คณะอัศวินที่เคยยิ่งใหญ่ล่มสลายลงจริงๆก็คือ กษัตริย์ของฝรั่งเศสที่มีพระนามว่าฟิลิปที่สี่ เนื้อหาในส่วนแรกนะครับจะซ้ำและก็คาบเกี่ยวกับที่เล่าไปแล้วใน The Western Schism นิดหนึ่งนะครับก็เลยจะขอเล่าแบบย่อๆเร็วๆสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะให้เห็นความเชื่อมโยง ถ้าใครฟังแล้วสนใจอยากจะฟังในรายละเอียดนะครับก็สามารถไปฟังได้ที่ในพอดแคสต์นะครับซีรีส์ The Western Schism ที่ผมทำไปก่อนหน้านะครับ ในตลอดช่วงรัชสมัยของกษัตริย์ฟิลิปที่สี่นะครับพระองค์พบว่าตัวเองเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการขาดเงินตลอดเวลาปัญหาของรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายเริ่มมาตั้งแต่ก่อนที่กษัตริย์ฟิลิปที่สี่จะขึ้นครองราชย์เองนะครับ และเมื่อขึ้นครองราชย์แล้วนะครับกษัตริย์ฟิลิปก็ใช้เงินจำนวนมากนะครับไปกับการทำสงครามตามที่ต่างๆโดยเฉพาะกับการทำสงครามกับคู่แค้นอย่างประเทศอังกฤษกษัตริย์ฟิลิปที่สี่จึงต้องพยายามไปหาเงินจากแหล่งต่างๆตลอดเวลา มีช่วงหนึ่งก็ไปรีดไถเงินมาจากวัดหรือโบสถ์คริสต์นะครับจนถึงกับทำให้มีความขัดแย้งนะครับกับโป๊ปบอนิเฟสที่แปด และทำให้โป๊ปบอนิเฟสที่แปดไม่พอใจและขู่ว่าจะ excommunicate กษัตริย์ฟิลิปที่สี่หรือว่าขับไล่ออกจากศาสนา แต่กษัตริย์ฟิลิปที่สี่ก็ไม่กลัวนะครับแถมยังส่งมือขวาที่ชื่อกิโยมเดโนกาเรนะครับไปจับโป๊ปบอนิเฟสที่แปด จนสุดท้ายนำไปสู่การมรณภาพของโป๊ป และเมื่อโป๊ปพระองค์ใหม่ขึ้นมานะครับคือโป๊ปเบเนดิกต์ที่สิบเอ็ด พอมานั่งตำแหน่งโป๊ปได้ไม่ถึงปีก็มรณภาพไปอีกพระองค์นะครับโดยมีข่าวลือนะครับว่าอาจจะโดนกิโยมเดโนกาเรคนเดิมเนี่ยลอบวางยาพิษ จากนั้นกษัตริย์ฟิลิปที่สี่นะครับก็ใช้อิทธิพลดันคนของตัวเองขึ้นมาซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสมานั่งเป็นโป๊ปองค์ถัดไปก็คือโป๊ปเคลเมนต์ที่ห้า หลังจากรีดไถเงินจากสถาบันศาสนาไปแล้วนะครับกษัตริย์ฟิลิปที่สี่ก็มองหาแหล่งรายได้ใหม่ แล้วก็เริ่มรีดไถเงินจากชาวยิวในประเทศฝรั่งเศสนะครับ โดยการให้มีการจับกุมชาวยิวครั้งใหญ่ทั่วประเทศจากนั้นก็ยึดเงินทองที่ดินและทรัพย์สมบัติต่างๆมา แล้วก็ขับไล่ชาวยิวออกจากประเทศฝรั่งเศสไป ไม่กี่ปีต่อมาหลังจากนั้น กษัตริย์ฟิลิปที่สี่ก็หันไปหาอัศวินเทมปลา ซึ่งในช่วงเวลานั้นก็คือไม่ได้อยู่ในช่วงที่พีคที่สุดแล้วนะครับคือไม่ได้อยู่ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุด เพราะว่าเสียดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไปให้กับกองทัพมุสลิมจนหมดเกลี้ยง แม้แต่ศูนย์บัญชาการหลักในดินแดนตะวันออกก็ไม่เหลือต้องย้ายศูนย์บัญชาการมาอยู่ที่ปารีส มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเกิดเหตุการณ์จลาจลขึ้นในปารีสทำให้กษัตริย์ฟิลิปที่สี่ต้องเข้าไปลี้ภัยนะครับไปหลบซ่อนตัวอยู่ในที่ศูนย์บัญชาการของอัศวินเทมปลา และเป็นครั้งนั้นที่ทำให้กษัตริย์ฟิลิปที่สี่นะครับได้ไปเห็นสมบัติอันล้ำค่าของอัศวินเทมปลาและเกิดความรู้สึกอยากได้ขึ้นมาในช่วงแรกกษัตริย์ฟิลิปก็ใช้วิธีการขอยืมเงินก้อนใหญ่ไปก่อนนะครับแต่สุดท้ายกษัตริย์ฟิลิปที่สี่ก็ไม่สามารถจะจ่ายเงินคืนให้กับอัศวินเทมปลาได้ ต่อมาเมื่อกษัตริย์ฟิลิปที่สี่นะครับมีปัญหากับพระสันตะปาปาก็เลยมองว่าถ้าสามารถทำลายไนท์เทมปลาลงได้นะครับ นอกเหนือจากการที่ไม่ต้องจ่ายหนี้แล้วอาจจะยังได้ฮุบสมบัติของไนท์เทมปลามาเป็นของตัวเองและยังสามารถท้าทายอำนาจของโป๊ปเพื่อแสดงให้เห็นว่าสถาบันกษัตริย์อยู่เหนือสถาบันศาสนาได้อีกด้วย คำถามก็คือว่ากษัตริย์ฟิลิปที่สี่จะทำลายคณะอัศวินที่ได้ชื่อว่ารบเก่งที่สุดในกองทัพคริสเตียนและยังเป็นที่รักของประชาชนทั่วไปได้อย่างไร ในช่วงเวลานั้นนะครับคือประมาณสองปีก่อนหน้า มีอัศวินจากไนท์เทมปลาคนหนึ่งถูกขับไล่ออกจากคณะแล้วอัศวินคนนี้ต่อมาก็กล่าวหาว่าพวกไนท์เทมปลามีความเชื่อทางศาสนาที่เป็นลักษณะนอกรีตนะครับที่เรียกว่า heresy และมีพฤติกรรมของพวกนอกรีตที่เรียกว่า blasphemy อีกด้วย เช่นในพิธีรับอัศวินที่เพิ่งฝึกสำเร็จนะครับเพื่อจะเป็นสมาชิกใหม่ของไนท์เทมปลาก็จะมีการให้อัศวินเนี่ยถ่มน้ำลายใส่ไม้กางเขนสามครั้ง ให้ปฏิเสธพระเยซู และให้มีการจูบพิษในบริเวณที่ไม่เหมาะสมนะครับคือจูบปากนะครับระหว่างผู้ชายด้วยกันจูบที่สะดือแล้วก็จูบที่รูก้นซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะครับเป็นพฤติกรรมของการจูบเหมือนคนที่บูชาซาตานนอกเหนือจากนี้ยังมีการกล่าวหาว่าอัศวินเทมปลามีการนับถือรูปเคารพซึ่งการทำเช่นนี้ขัดกับคำสอนของศาสนาและยังกล่าวหาอีกด้วยว่าคณะอัศวินเทมปลามีการบังคับให้มีพฤติกรรมรักร่วมเพศในหมู่อัศวินด้วยกันเองอีกด้วย แต่การกล่าวหานี้ในรอบแรกไม่มีหลักฐานชัดเจน สุดท้ายเรื่องก็เลยเงียบหายไป แต่เมื่อกษัตริย์ฟิลิปต้องการจะเล่นงานอัศวินเทมปลาร์เขาก็นำข้อกล่าวหานี้มากลับมาใช้อีกครั้ง โดยแอบค่อยๆสะสมหลักฐาน ซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงแค่ไหน แต่ปัจจุบันเราก็พอบอกได้ว่าหลักฐานหลายอย่างน่าจะสร้างขึ้นมา เพราะมันขัดกับหลักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน และเมื่อได้หลักฐานมากพอก็บีบให้โป๊ปจัดการสอบสวนแล้วก็ลงโทษนายเทมปลาร์ สาเหตุที่กษัตริย์ฟิลิปยังไม่ทำอะไรด้วยตัวเองนะครับ คือยังไม่สอบสวนแล้วก็ยังไม่ลงโทษนายเทมปลาร์ด้วยตัวเองโดยตรง เป็นเพราะเป็นข้อตกลงกันระหว่างกษัตริย์และโป๊ปนะครับ อย่างที่คุยกันไปตอนแรกว่าอัศวินเทมปลาร์เนี่ยจะได้รับข้อยกเว้นในการดำเนินคดี หรือว่าลงโทษจากกษัตริย์ในประเทศต่างๆ จะมีแต่โป๊ปเท่านั้นที่สามารถตัดสินหรือว่าลงโทษอัศวินเทมปลาร์ได้ แล้วก็อย่างที่เล่าไปในตอนซีรีส์ The Western Schism นะครับ ก็คือว่ากษัตริย์ฟิลิปที่สี่ในตอนนั้นไม่ได้โจมตีโป๊ปเคลเมนต์แค่เรื่องเดียวเท่านั้น คือไม่ได้โจมตีแค่เรื่องอัศวินเทมปลาร์แต่เพียงอย่างเดียว แต่กษัตริย์ฟิลิปที่สี่ยังต้องการจะขุดพระศพของโป๊ปองค์ก่อนหน้าก็คือโป๊ปบอนิเฟสที่แปดเพื่อมาดำเนินคดีอีกด้วย ซึ่งโป๊ปเคลเมนต์ยอมให้ทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะมันจะมีผลต่อตำแหน่งของโป๊ปคือทำให้ดูศักดิ์สิทธิ์น้อยลง เพราะว่าโป๊ปเป็นถึงตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้า เป็นคนให้อำนาจกับกษัตริย์ในการปกครอง จะมาโดนมนุษย์หรือว่ากษัตริย์ขุดศพขึ้นมาแล้วมาดำเนินคดีได้ยังไง สุดท้ายโป๊ปเคลเมนต์ก็เลยคิดว่าคงต้องยอมกษัตริย์ฟิลิปสักเรื่องหนึ่ง และหวังว่ากษัตริย์ฟิลิปจะยอมปล่อยอีกเรื่องหนึ่งไป และนั่นก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ว่าโป๊ปเคลเมนต์ยอมที่จะนำคดีของอัศวินเทมปลาร์มาสอบสวน เมื่อโป๊ปเรียก Grand Master นะครับหรือว่าเดโมเลนะครับมาสอบสวน ผลปรากฏว่าเดโมเลเนี่ยรับสารภาพว่าในพิธีรับอัศวินเนี่ย มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริงนะครับมีพฤติกรรมที่เหมือนนอกรีตจริง คือมีการถ่มน้ำลายและปฏิเสธพระเยซู แต่กระบวนการเหล่านี้ทำไปเพื่อเป็นการทดสอบการเชื่อฟังของอัศวินที่มีต่ออัศวินที่มีสถานะสูงกว่า หรือว่าเป็นการเตรียมตัวนะครับเตรียมพร้อมอัศวินให้รับกับสถานการณ์จริง เพราะเวลาทำสงครามกับกองทัพมุสลิมมีโอกาสที่จะโดนจับตัวไป แล้วถูกบังคับให้แสดงกริยาดูถูกหรือว่าต่อต้านศาสนาของตัวเอง หรือว่าต่อต้านพระเยซู ก็คือการไม่ยอมรับพระเยซู แต่ว่าทั้งหมดทำไปเป็นเพียงแค่การแสดงพฤติกรรมเท่านั้น เพราะในใจยังเชื่อและศรัทธาในพระเยซูอยู่เช่นเดิม สุดท้ายนะครับโป๊ปจึงตัดสินว่าอัศวินเทมปลาร์มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริงคือมี blasphemy แต่ทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์หรือว่ายังมีความเชื่อมั่นที่บริสุทธิ์อยู่ จึงไม่ถือว่าเป็นความผิดแบบ heresy แล้วโป๊ปก็ตัดสินใจยกเลิกบาปนะครับ absolve นะครับล้างบาปให้กับอัศวินเทมปลาร์ไป แต่กษัตริย์ฟิลิปไม่พอใจแค่นั้น เขาจึงแอบวางแผนจัดการอัศวินเทมปลาร์อย่างลับๆต่อ ก่อนหน้าที่จะถึงวันจับกุมไม่กี่วันนะครับ กษัตริย์ฟิลิปก็ส่งจดหมายผนึกไปหาข้าราชบริพารนะครับ หรือว่ากองทหารทั่วประเทศ และกำชับว่าไม่ให้เปิดจดหมายนี้จนกว่าจะถึงวันที่ สิบสอง โดยในจดหมายมีคำสั่งลับว่า ในเช้ามืดของวันที่ สิบสาม ให้ทุกคนจับกุมคณะอัศวินเทมพลาร์ทั่วประเทศพร้อมกัน การจับกุมครั้งนี้นะครับเป็นความลับมากถึงขนาดที่ว่าหนึ่งวันก่อนหน้ากษัตริย์ฟิลิปยังเชิญเดโมเลไปร่วมพิธีศพของพระญาติคนหนึ่ง โดยที่เดโมเลไม่รู้สึกระแคะระคายอะไรเลย และเมื่อเช้ามืดของวันที่ สิบสาม มาถึง การจับกุมก็เริ่มต้นขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ อัศวินเทมพลาร์ทั่วฝรั่งเศสเกือบทั้งหมดถูกจับกุมตัวได้ในวันเดียว ที่เหลือรอดไปได้ก็มีเพียงส่วนน้อย และกระจัดกระจายจนไม่สามารถที่จะรวมตัวกันเพื่อต่อต้านกษัตริย์ฟิลิปได้ การจับกุมครั้งนี้สร้างความตกใจให้กับชาวฝรั่งเศสเป็นอย่างมาก เพราะอย่างที่เราคุยกันไปก่อนหน้าว่าอัศวินเทมพลาร์เป็นฮีโร่ของชาวคริสเตียนมานานกว่า สองร้อย ปี ดังนั้นเมื่อได้ยินข่าวว่าฮีโร่ถูกจับกุมหรือว่าฮีโร่อาจจะเป็นพวกนอกรีตนะครับหรือเป็น heresy ถือได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สะเทือนขวัญและกำลังใจของชาวฝรั่งเศสมาก หลังจากที่โดนจับกุมตัวได้แล้วนะครับ กษัตริย์ฟิลิปก็นำอัศวินเทมพลาร์บางส่วนมาทรมานนะครับเพื่อให้รับสารภาพว่ามีความผิด แล้วก็อย่างที่ว่าไปนะครับก็คือการไต่สวนในสมัยยุโรปยุคกลาง ก็คือการทรมานดีๆนี่เองนะครับ คือทรมานเพื่อให้รับสารภาพผิด และการทรมานในครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นการทรมานที่เรียกว่าจัดเต็มมาก ตรงนี้ผมอยากจะขอเล่าเสริมเกี่ยวกับวิธีการทรมานเล็กๆนะครับ จะไม่เล่าให้รู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเกินไป แต่พอจะให้เห็นภาพว่าการทรมานในยุคกลางเนี่ยมันมีความน่ากลัวแค่ไหน ตัวอย่างเช่น การทรมานที่เรียกว่า the rack นะครับ ก็คือจับคนที่จะถูกสอบสวนนะครับ มามัดมือมัดเท้าแต่ละข้างแยกกัน แล้วก็ดึงนะครับ เพื่อให้ข้อต่อถูกยืดจนกระทั่งรู้สึกเจ็บปวด หรือว่าข้อต่อเนี่ยหลุดจากเบ้า หรือว่าการทรมานที่เรียกว่า strappado นะครับ จะคล้ายๆกับบันจี้จัมป์ก็คือมีเชือกผูกที่ข้อเท้า เสร็จแล้วก็ปล่อยให้ตกลงมานะครับ เหมือนจะตกลงมากระแทกพื้น แต่เชือกที่ผูกข้อเท้าไว้จะสั้นนะครับ ทำให้ไม่ลงมากระแทกพื้นจริงๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่เชือกที่ผูกข้อเท้าเป็นเชือกที่ไม่ใช่ยางยืด เพราะฉะนั้นจะถูกกระชากอย่างแรง แล้วการทำก็ไม่ใช่ทำรอบเดียว แต่ว่าทำซ้ำๆหลายๆรอบ นอกจากนั้นนะครับก็มีการนำน้ำมันมาทานะครับ ตัวอย่างเช่นน้ำมันทาที่เท้านะครับ เสร็จแล้วก็ลนไฟบริเวณนั้น แล้วก็เผาไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนื้อเนี่ยไหม้เหลือแต่กระดูก มีการทรมานอื่นที่มากกว่านี้อีกนะครับ แต่ผมจะไม่ขอเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ เพราะว่าการทรมานบางอย่างมันฟังแล้วมันก็หวาดเสียวแล้วก็โหดร้ายเกินไปนิดนึง เชื่อว่าผู้ฟังหลายคนอาจจะไม่ได้อยากฟังเรื่องพวกนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการทรมานของยุคกลางนะครับ ก็คงต้องไปหาอ่านเอาเองในอินเทอร์เน็ตนะครับ การสอบสวนด้วยการทรมานนี้นะครับ เป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งวันทั้งคืนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยมีคนทนไม่ไหว แล้วก็ยอมรับผิดออกมา แม้แต่ตัวชาร์กโดโมเลเองนะครับ ก็ถูกทรมานหนักมากเหมือนกันจนกระทั่งสุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหว ต้องยอมสารภาพผิด แต่ในภายหลังเขาก็ถอนคำสารภาพนั้น และเมื่อมีอัศวินคนหนึ่งสารภาพผิดนะครับว่ามันมีกระบวนการหรือมีวิธีคิดหรือว่ามีพิธีกรรมที่นอกรีตอยู่ อัศวินเทมพลาร์ทั้งหมด ก็จึงถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง หลังจากนั้นอัศวินเทมพลาร์บางส่วนก็เริ่มถูกนำไปประหารชีวิตด้วยการเผาทั้งเป็น แต่อัศวินบางส่วนโดยเฉพาะอัศวินที่มีฐานะสูงอย่างชาร์กโดโมเลยังไม่ถูกประหารโดยทันที อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะกษัตริย์ฟิลิปยังค้นหาสมบัติไม่เจอ เขาจึงเก็บอัศวินฐานะสูงๆซึ่งน่าจะรู้ที่ซ่อนของสมบัติเอาไว้ก่อน การจับกุมในครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำผิดข้อตกลงเดิมที่ว่าโป๊ปเท่านั้นที่มีสิทธิ์ตัดสินแล้วก็ลงโทษอัศวินเทมพลาร์ ซึ่งการจับอัศวินเทมพลาร์ของกษัตริย์ฟิลิปทำให้โป๊ปเคลเมนต์โกรธมาก แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก และเมื่อกษัตริย์ฟิลิปที่สี่ สามารถทำให้อัศวินเทมพลาร์สารภาพผิดได้ กษัตริย์ฟิลิปก็ยังให้โป๊ปเคลเมนต์ขยายการจับกุมไปทั่วยุโรปด้วย อาจจะเป็นเพราะกษัตริย์ฟิลิปที่สี่เองก็ยังทรงห่วงอยู่ว่าถ้าไนท์เทมพลาร์ในประเทศอื่นๆยังคงอยู่ สุดท้ายอาจจะมีการรวมตัวขึ้นและต่อต้านกษัตริย์ฟิลิปที่สี่ก็ได้ เมื่อไม่มีทางเลือกมากนักโป๊ปเคลเมนต์ที่ห้าก็ถูกบีบให้ต้องประกาศยุบคณะอัศวินเทมพลาร์ทั่วยุโรป และสั่งให้กษัตริย์ของประเทศต่างๆจับกุมและดำเนินคดีอัศวินเทมพลาร์ทั้งหมด อย่างไรก็ตามนอกประเทศฝรั่งเศสการจับกุมและลงโทษจะไม่รุนแรงเหมือนที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศส ในหลายประเทศมีการพยายามช่วยเหลือสมาชิกของคณะอัศวินเทมพลาร์ให้รอดการจับกุมไปได้มากมาย มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ถูกโดนลงโทษ และนั่นก็คือจุดสิ้นสุดของอัศวินเทมพลาร์คณะอัศวินที่มีอิทธิพลต่อชาวยุโรปมากกว่าสองศตวรรษ แล้วก็มาถึงเรื่องของสมบัตินะครับ คำถามคือแล้วกษัตริย์ฟิลิปที่สี่ได้สมบัติอะไรของอัศวินเทมพลาร์ไปบ้าง คำตอบก็คือไม่มากเหมือนที่คิดเอาไว้ครับ เพราะแม้ว่ากษัตริย์ฟิลิปจะสามารถเข้าไปยึด Temple of Paris ได้ แต่เมื่อไปค้นจริงๆกลับไม่พบสมบัติล้ำค่าหรือ relics อย่างที่คิดเอาไว้ และเป็นที่รู้กันว่าความร่ำรวยของเทมพลาร์เนี่ยควรจะมากกว่าที่กษัตริย์ฝรั่งเศสหรือว่ากษัตริย์อังกฤษมีซะอีก แต่กษัตริย์ฟิลิปกลับไม่พบสมบัติที่มีค่าในระดับนั้นเลย ก็เลยทำให้เกิดความเชื่อกันต่อมาว่าสมบัติเนี่ยน่าจะถูกขนหนีออกไปได้ก่อนที่กษัตริย์ฟิลิปจะเข้าไปยึด Temple of Paris และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของตำนานต่างๆมากมายเกี่ยวกับสมบัติของอัศวินเทมพลาร์ที่พูดถึงกันมาจนถึงทุกวันนี้ นับตั้งแต่วันที่อัศวินเทมพลาร์ล่มสลายลงไปจนถึงปัจจุบัน มีกลุ่มคนจำนวนมากที่ออกล่าสมบัติของอัศวินเทมพลาร์ที่หายไปนี้มาโดยตลอดโดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่า Holy Chalice นะครับ ซึ่งเป็นถ้วยที่เชื่อว่าพระเยซูใช้ ระหว่างมื้ออาหารมื้อสุดท้ายนะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า The Last Supper ซึ่งตำนานเนี่ยก็เล่ากันว่าอัศวินเทมพลาร์เนี่ยได้ค้นพบจอกนี้นะครับและนำมาเก็บเอาไว้ อีกสมบัติสำคัญนะครับที่ชื่อว่าอัศวินเทมพลาร์เนี่ยค้นพบและนำมาเก็บเอาไว้ก็คือ Ark of Covenant นะครับหรือว่าเป็นหีบนะครับที่ใช้เก็บบัญญัติสิบประการที่โมเสสเนี่ยได้รับมาจากพระผู้เป็นเจ้าโดยตรง ถ้าใครเคยได้ดู Indiana Jones นะครับภาคหนึ่งที่มีชื่อว่า Raiders of the Lost Ark นะครับก็น่าจะพอนึกถึงหีบอันนี้ออกนะครับ Ark of Covenant ในบางตำนานเนี่ยก็บอกว่าสมบัติเนี่ยถูกลักลอบขนออกไปได้นะครับขนไปที่ท่าเรือลาโรเชลนะครับจากนั้นก็ขนข้ามมหาสมุทรไปที่อังกฤษหรือว่าไปที่สกอตแลนด์ซึ่งปัจจุบันเราก็รู้ว่ามีร่องรอยของอัศวินเทมพลาร์ที่หนีไปที่อังกฤษหรือสกอตแลนด์เนี่ยจริง แต่จนถึงปัจจุบันก็ไม่ได้มีการค้นพบสมบัติที่ว่า และนอกเหนือไปจากสมบัติของเทมพลาร์แล้วนะครับก็ยังมีคนที่เชื่อว่าคณะอัศวินเทมพลาร์เองเนี่ยก็ไม่ได้ล่มสลายไปจริงๆแต่กลายเป็นองค์กรลับใต้ดินที่ยังมีอิทธิพลต่อโลกหรือเหตุการณ์ต่างๆที่สำคัญมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ตัวอย่างหนึ่งที่โด่งดังมากนะครับก็คือองค์กรลับที่มีชื่อว่า Freemasons นะครับก็เป็นองค์กรที่มีคนเชื่อว่านะครับหรือว่าอ้างว่าเป็นองค์กรที่สืบทอดมาจากอัศวินไนท์เทมพลาร์เหมือนกันทำให้องค์กร Freemasons นี้นะครับก็เลยมีพิธีการนะครับหรือว่ามีการใช้สัญลักษณ์ต่างๆที่เหมือนกับที่อัศวินเทมพลาร์เนี่ยเคยใช้เมื่อสี่ร้อยกว่าปีก่อนหน้า แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าต่อกันด้วยว่า Freemason เนี่ยยังคงเก็บความลับต่างๆของอัศวินเทมพลาร์ไว้ รวมถึงรู้ที่ซ่อนของสมบัติที่หายไปเหล่านี้ด้วย แล้วตำนานเหล่านี้นะครับก็ถูกนำมาเป็นเหมือนเป็นฐานนะครับแล้วก็นำมาใช้เติมแต่งนะครับเขียนต่อเกิดเป็นนิยายขึ้นมาแล้วก็ต่อมานำมาสร้างเป็นภาพยนตร์นะครับที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ดูนะครับคือเรื่อง National Treasure นะครับที่แสดงนำโดย Nicolas Cage หรือว่า Knight Templar นะครับก็ถูกนำไปโยงกับเหตุการณ์ปฏิวัติในประเทศฝรั่งเศสนะครับคือมองว่า Knight Templar เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ริเริ่มนะครับอยู่เบื้องหลังแล้วก็ปลุกระดมให้เกิดการลุกฮือขึ้นมาโค่นล้มระบอบกษัตริย์ในประเทศฝรั่งเศส แต่ความเป็นจริงก็คือเรื่องราวของ Knight Templar จบสิ้นไปนานแล้วนะครับ จบสิ้นไปตั้งแต่เมื่อประมาณเจ็ดร้อยปีที่แล้ว สิ่งที่หลงเหลือไว้ถึงปัจจุบันจริงๆก็คงมีเพียงแค่ตำนานที่เล่าขานผ่านสื่อต่างๆเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิยายภาพยนตร์และเกม ในช่วงท้ายของการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับคือประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า เมื่อกษัตริย์ของฝรั่งเศสนะครับพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกถูกตัดพระเศียรด้วยกิโยติน เพชฌฆาตก็ก้มลงและหยิบพระเศียรของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกขึ้นมาแล้วก็ชูให้ประชาชนได้เห็นกันทั่วๆมีชายคนหนึ่งที่ยืนดูอยู่ด้านล่างท่ามกลางหมู่ประชาชนตะโกนขึ้นมาว่า ชาร์กโดโมเล คุณได้แก้แค้นแล้ว และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของอัศวินเทมพลาร์ ผมก็ขอจบซีรีส์ของอัศวินเทมพลาร์ไว้ตรงนี้เลยนะครับก็ขอขอบคุณผู้ฟังทุกคนนะครับที่ติดตามฟังกันมาตลอด แล้วก็เช่นเคยนะครับถ้าเกิดชอบนะครับและคิดว่าพอดแคสต์นี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนให้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและกด subscribe ให้หน่อยนะครับ สำหรับเรื่องราวในตอนหน้านะครับเราก็จะยังอยู่ในยุโรปยุคกลางกันต่อนะครับและเรื่องที่จะเล่าเนี่ยก็คงเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆที่ผมเคยคุยมาก่อนหน้านะครับ แต่ผมยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเล่าเรื่องไหนดีนะครับแต่ที่คิดไว้ก็มีอยู่หลายเรื่องด้วยกันเช่นเรื่องของ The Great Schism นะครับหรือเป็นเหตุการณ์ที่เป็นความขัดแย้งนะครับที่ทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยแตกเป็นนิกายโรมันคาทอลิกนะครับกับกรีกออร์โธดอกซ์ เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบเหตุการณ์นี้นะครับกับเหตุการณ์ที่เล่าไปก่อนหน้าคือ The Western Schism หรืออาจจะเป็นเรื่องกำเนิดของอัศวินในยุโรปยุคกลางนะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าไอเดียนะครับและกำเนิดของความเป็นอัศวินเนี่ยหรืออัศวินที่ต้องทำตัวเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ หรืออีกเรื่องนึงที่คิดไว้นะครับก็เป็นเรื่องของกษัตริย์วิลเลียมผู้พิชิตนะครับที่บุกจากแคว้นนอร์มังดีนะครับมาที่อังกฤษในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกสิบหก นะครับ และเหตุการณ์นั้นนะครับก็เป็นรากสำคัญนะครับที่ทำให้อังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยมีความขัดแย้งกันมาตลอดในช่วงยุโรปยุคกลาง ซึ่งก็นำไปสู่เหตุการณ์การรบครั้งใหญ่ที่เรียกว่าสงครามร้อยปีนะครับ และการรบระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสนะครับหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยกษัตริย์วิลเลียมผู้พิชิตนะครับวิลเลียม the Conqueror เนี่ยนะครับ ก็เป็นปัจจัยหลักนะครับปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กษัตริย์ฟิลิปที่สี่เนี่ยเงินหมดนะครับแล้วต้องไปหาเรื่องอัศวินเทมพลาร์ หรือถ้าใครมีเรื่องอื่นที่สนใจนะครับก็สามารถแนะนำเข้ามากันได้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาในช่องทางต่างๆนะครับทางพอดแคสต์ก็ได้หรือจะทาง Facebook หลงไปในประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมมีช่องทางให้ติดตามอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ YouTube นะครับซึ่งจะทำคลิปประวัติศาสตร์ซึ่งหัวข้อจะต่างไปจากที่ทำพอดแคสต์นะครับถ้าใครสนใจก็ search ชื่อผมนะครับหมอเอ้วชัชพลใน YouTube ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีทุกคนครับ